นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณกัมมนังนิธิตัง กราบนมัสการพ่อครู หรือพ่อท่านสมณโพธิรักษ์ และหมู่สงฆ์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง เจริญธรรมญาติโยมผู้มีความสนใจใฝ่ธรรมะ ทุกชีวิต นั่นมีเสียงตอบกราบนมัสการค่ะ ขอบคุณมากสำหรับเทพธิดาทั้งหลาย อาตมาจะใช้เวลาไม่นานนะ จะใช้เวลาประมาณ40นาทีในการบรรยายธรรมะ ครั้งนี้ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขียนตัวโตๆว่า 17.40 เมื่อสักครู่นี้ฟังเรื่องอาวุธชีวมวล ได้ยินว่า เราควรจะดูดซ่วม นำ สิ่งที่อยู่ ในโถส้วม ไปฉีด แก่ฝั่งตรงกันข้าม เพื่อเป็นอาวุธชีวมวล นี่เรากำลังทำสงครามหรือทำเกษตรกรรมกันแน่เนี่ย ดูแล้วเรากำลังทำเกษตรกรรม ถ้านำอาวุธชีวมวลดังกล่าวเนี่ยไปฉีด เผลอๆทางฝั่งกัมพูชาจะเขียวขจีมากกว่าฝั่งไทยนะจะบอกฮะ เนาะ ก็เพราะว่า อาหารเก่าเนี่ย คือหมายความว่าอุจจาระ ของคนที่ ขับถ่ายไปแล้วอ่ะ จริงๆเนี่ยเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะจะบอกฮะ ทุกวันนี้ คนไทยเราเนี่ย ไม่ค่อยใช้ ของดีเหล่านี้ ให้เป็น ปุ๋ยแก่พืชพันธุ์ธัญญาหารสักเท่าไหร่อ่ะ ในขณะที่คนสมัยก่อนเนี่ย เวลาขับถ่าย เขาไม่มีส้วม ไม่มีห้องสุขา ดังที่เป็นอยู่ คนสมัยก่อนๆก็เรียกว่าไปทุ่ง เข้าใจไหม ก็คือไปเพิ่มปุ๋ยให้กับแผ่นดิน จริงๆปัจจุบันนี้ถ้าใครไปประเทศอินเดียเนี่ย คนอินเดียมีประชากรประมาณ 1,400 ล้าน แต่ปรากฏว่าประเทศอินเดีย ไม่มีสุขา ในทั่วทุกที่ทุกถิ่น มีคนตั้งคำถามว่าสุขาอยู่หนใด เราก็บอกว่าสุขาอยู่ทั่วไป ในพื้นที่บางแห่งที่เราไปประเทศอินเดียเนี่ย คนนั่ง ขับถ่าย อย่างไม่รู้สึกว่าเป็นเรื่องอุจาดอนาจารแต่ประการใด เขาถือว่าเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง ปรากฏว่าคนไทยไป นมัสการสังเวชนียสถานที่ประเทศอินเดียเนี่ย พอหลายวันเข้าไม่เจอห้องน้ำ คนไทยก็จอดรถบัส หญิงซ้ายชายขวา โยมประจักษ์เข้าใจไหม หญิงซ้าย ชายขวา ก็ไปหาที่เหมาะ ในการทำธุระ จริงๆก็คือไปเพิ่มปุ๋ยให้กับแผ่นดินอินเดียนั่นแหละ กรณีที่เราไม่มีห้องสุขามากนักเนี่ย ฟังดูเหมือนไม่ดีเหมือนไม่ทันสมัยเหมือนไม่พัฒนาเนาะ แต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยประเทศอินเดียเป็นประเทศที่เขียวขจี เป็นประเทศที่ มีกสิกรรมเกษตรกรรม ก้าวหน้ามากแผ่นดินเขาเนี่ย อาตมาไม่แน่ใจว่า เป็นเหมือนประเทศไทยไหม โยมทราบไหมว่าประเทศไทยทุกวันนี้ ทำนาปลูกข้าว ไม่ใช่เป็นการลงทุนทำการเกษตรแล้ว แต่กลายเป็นการลงทุนทำการค้า โยมอินโดนีเซียทราบไหมว่าการทำนาในยุคปัจจุบันนี้ ไม่ใช่เป็นการทำการเกษตร แต่เป็นการทำการค้า แล้วการค้าเนี่ยจะเป็นฝาแฝดกับการ ขอโทษการค้าเนี่ย มักจะเป็นฝาแฝดกับการฆ่า ฆ่าอะไรบ้างโยม ฆ่า หญ้าซึ่งทำให้ปู่เป็นไม้ ฟังแล้วงงไหม ฆ่าหญ้าจริงๆหญ้านี่คือยอยักษ์ ไม้เอกสระอาหญ้า อันนั้นคือแฟนปู่แต่หญ้าในความหมายอาตมานี่คือหอหีบยอหญิง ไม้โทสระอาฆ่าหญ้าคือต้นหญ้า จริงๆที่ไหนมีต้นหญ้าเนี่ยแสดงว่าที่นั่นดินดี เคยได้ยินสุภาษิต เขากล่าวไว้ไหมว่า เสือพีเพราะ ป่าปก ปกก็คือปกคลุมอยู่ เสือพีเพราะป่าปก และป่ารกเพราะเสือยัง ดินเย็นเพราะหญ้าบังและหญ้ายังเพราะดินดี ก็หมายความว่า เสือพีเนี่ยเสืออ้วนเนี่ยเพราะว่ายังมีป่าปกคลุมอยู่ และที่ป่ายังรกอยู่เพราะเสือยังอยู่คือเสือกับป่าเนี่ยต่างอาศัยซึ่งกันและกัน ที่ใดเสืออ้วนพี ที่นั้นป่าอุดมสมบูรณ์ เพราะป่าอุดมสมบูรณ์เสือก็มีอาหารเนี่ย เสือก็เลยอ้วน และป่ารกเพราะเสือยังที่ป่ายังรกอยู่เพราะยังมีเสือเฝ้าป่าอยู่คนก็ไม่กล้าไปรบกวนมากนัก เพราะต่างฝ่ายต่างอาศัยซึ่งกันและกันดินเย็นเพราะหญ้าบัง ที่ดินเย็นเนี่ยไหมเนี่ยดินข้างๆ เวทีเนี่ย ยังเย็นอยู่เพราะมีหญ้าบังและหญ้ายังเพราะดินดี อะไรๆในโลกนี้มันจะมีส่วนในการเกื้อกูล ดูแลซึ่งกันและกัน จริงๆ ดูทหารไทยเนี่ยเก่ง พลเอกขอโทษไม่ใช่พลเอกพลโท บุญสินพาดกลางได้รับการยกย่องว่าเป็นแม่ทัพที่ดี เราต้องขอบคุณเขมรเขานะ ถ้าเขมรไม่ก่อกวนไม่นิวแซนเนี่ย เราก็จะไม่มีวีรบุรุษเช่นพลโทบุญสินพาดกลางจริงไหม นั่นแหละเพราะนั้นเขมรเนี่ยเป็นคนสร้างวีรบุรุษ สร้างพลโทบุญสินพาดกลางเมื่อกี้แวบๆได้ยินแว่วๆจาก อดีตสว บอกว่าอยากจะให้พลโทบุญสินมาเป็นนายกรัฐมนตรีซะนี่ <laughs> นอ เธอ แหมพระเจ้าประคุณ ทำไม เราหานายกรัฐมนตรียากกันเหลือเกินเนาะ พอใครมีแววว่าจะดีขึ้นมาสักหน่อยเราก็อยากจะให้เป็นนายกรัฐมนตรี อยู่เรื่อยเลย แสดงว่าคนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยหาดีได้ยากเหลือเกินอย่างนั้นหรือเปล่า คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยหาดีได้ยากเหลือเกินไอ้คนดีๆก็ไม่เป็นนายกรัฐมนตรีด้วยสิ เนาะ นะ เพราะฉะนั้นอาตมาอยากจะฝากบอกกับโยมให้ได้รับรู้ความจริง วันพรุ่งนี้มีข่าวในแวดวงพันธมิตรเราอะ คดี NBT ทราบไหมพวกเรา วันพรุ่งนี้ เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2551 ปรากฏว่า ศาลตัดสินชั้นต้นผ่านไปแล้ว ตัดสินว่าจำคุกใช่ไหม จำคุก1 ปี ศาลอุทธรณ์ตัดสินจำคุก น่าจะ1 ปี เท่ากับทักษิณเลยทีเดียวอะ ปรากฏว่าวันพรุ่งนี้ศาลฎีกา ซึ่งเป็นศาลสูงสุด จะทำการพิพากษาศาลฎีกาที่ศาลอาญารัชดา บุคคลที่เรา จะติดตามเป็นกำลังใจ ให้ก็คือ 1 พี่ปอง อัญชลีไพรีรักษ์ 2 อาจารย์ภูวดลทองประเสริฐ 3 คุณหมี ยุทธิยงลิ้มเลิศวาที แล้วก็ต่อไปสนชัยลิ้มทองกุล ก็สนชัยลิ้มทองกุลน่าจะเป็นญาติสนิทชิดเชื้อ จะเป็นน้องหรือเป็นอะไรสนธิลิ้มทองกุลหรือเปล่า อะเถอะ ก็ติดตามดู อาตมาเองเนี่ย รู้จัก สนิท อยู่2 คนใน4 คนที่เอ่ยนามมาเนี้ย คนหนึ่งก็คืออัญชลีไพรีรักษ์ อันนี้นัก สนิทที่สุด แล้วก็สนิทรองลงมาคือยุทธิยง ลิ้มเลิศวาทีหรือพี่หมี เขาเรียกกันว่าหมีนาบอน คนปักใต้ นาบอนนี่จังหวัดอะไรนะโยม นาบอนจังหวัดนครศรีเนาะ นั่นแหละ เป็นคนตึงนั้นเป็นคนเชื้อสายจีน แต่มาทำสื่ออยู่ที่ ASTV News One ปัจจุบันนี้เป็นสถานีวิทยุ News One ใช่ไหม นั่นแหละเป็นสถานีเดียวกัน อาตมาเคยไปจัดรายการที่ ASTV อยู่พักหนึ่งเนาะ มีผู้ดำเนินรายการคือ บัณฑิตปิ่นมงคลกุล นั่นแหละบัณฑิตทุบโต๊ะหรือต่องทุบโต๊ะใช่ไหม นั่นแหละ นั่นแหละต่องทุบโต๊ะ แล้วก็มีอาจารย์ สามารถมังสัง ก็เป็นพิธีกรร่วม ในฐานะที่อาตมาเป็นวิทยากรในรายการของ ASTV อยู่ นานพอสมควรทีเดียวอ่ะ อัญชลีไพรีรักษ์เนี่ยก็เป็น สื่อสารมวลชนคุณภาพ เป็นสื่อสารมวลชนมืออาชีพคนหนึ่ง เธอเป็นคนที่เวลาพูดปราศัยบนเวทีเนี่ย สามารถตรึงคนฟัง ตรึงคนฟัง วาทะโวหารของอัญชลีไพรีรักษ์ ถึงพริกถึงขิงถึงลูกถึงคน เป็นที่รู้กันโดยทั่วไป ถามว่าถ้าให้อัญชลีเอ่ยปาก ด่าใคร คนนั้นหมอไม่รับเย็บเลยทีเดียวนะ <laughs> ฮะ เป็นเครื่องจักร เขาเรียกว่าเป็นเครื่องจักรสังหารใช่ไหม <laughs> นั่นแหละนั่นแหละ จริงๆก็เป็นอัญชลีเนี่ยชื่อเล่นชื่อว่าพี่ปอง เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพ อาตมาจำได้ ตั้งแต่ม.กรุงเทพอยู่แถวไหนอะที่ไม่ได้ตั้งอยู่ณปัจจุบันนี้หรอก แล้วก็พี่ปองเนี่ยเกิดปีเดียวกับอาตมาคือปีมะโรง 2507 เพียงแต่ว่าท่านเกิดเดือนตุลาคมวันที่ 25 เป็นพี่สาวอาตมาสักเกือบ3 เดือนเนี่ย อาตมาเกิดวันที่ 15 ธันวาคม 2507 ปีเดียวกัน นอกจากเกิดปีเดียวกันเนี่ย เรายังมีอะไรเหมือนกันหลายอย่าง มีอะไรเหมือนกันหลายอย่างทั้งส่วนดีและส่วนด้อย ที่เหมือนกันอยู่ประการหนึ่งก็คือ ทั้งสองคนเนี่ย เป็นงูใหญ่ที่ไม่เรียบร้อย คือแต่งกายแสดงออกกิริยาท่าทางเนี่ยไม่เรียบร้อย อันนี้เป็นที่รู้กันโดยทั่วไป แต่พยายามทำให้เรียบร้อยนะ แม้จะเกิดมาเป็นคนไม่เรียบร้อย เราก็จะไม่ตายแบบไม่เรียบร้อยก็ตั้งใจที่จะทำตนให้เป็นคนเรียบร้อย พี่ปองเป็นคนมีน้ำใจมาก เป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันคนอื่น เวลาใครตกทุกข์ได้ยากลำบากเดือดร้อนเนี่ย พี่ปองก็จะ เข้าไปช่วยโดยไม่คำนึงว่าตนเองจะขัดสนขาดแคลนอะไรอันนี้เห็นมาตลอดเลยทีเดียวว่า เป็นคนที่ยอมเปลืองตัว เป็นคนที่ยอมเปลืองตัวอาตมาบอกว่าใครก็ตามที่เป็นคนเก่งเนี่ย มีอยู่ไม่ใช่น้อยพี่ปองเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนเก่ง ในขณะเดียวกันพี่ปองเป็นคนเก่งที่เป็นหญิงกล้า กล้าได้กล้าเสียส่วนใหญ่จะกล้าเสียมากกว่ากล้าได้ เพราะสิ่งที่พี่สาวคนนี้ทำเนี่ย เสียมากกว่าได้คือหมายความว่าโดยตัวเองเนี่ยนะเสีย ตัวเองไม่ค่อยได้อะไรหรอก บางครั้งบางช่วงเนี่ยถึงขนาดตกงาน ไม่มีใครจ้างไปทำงาน แม้ที่สุดเป็นที่พิธีกรหรืออะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ คนเก่งคนกล้าเนี่ยจะเหมือนกับไฟ ถ้าอยู่ในเตาเนี่ยจะดีแต่ถ้ากระเด็นออกนอกเตาเนี่ยจะไหม้ โยมไปจะเข้าใจไหม ไฟเนี่ยนะถ้าอยู่ในเตาเนี่ยจะใช้หุงต้ม ทำอาหารปรุงอาหารเป็นประโยชน์ได้ แต่ถ้ากระเด็นออกนอกเตาเนี่ย จะเผาสิ่งต่างๆนานาที่อยู่รอบข้าง ให้วอดวายไปหมด เพราะนั้นอาตมาจึงอยากจะให้พวกเราได้ทำความรู้จัก กับผู้หญิงคนนี้ไว้ว่า เป็นผู้หญิงตัวอย่างคนหนึ่ง ที่กล้าเสียสละ ในส่วนที่เป็นของตนเองเพื่อประโยชน์แก่ส่วนรวมแม้ที่สุดเสียสละงานที่ตนเอง ทำอย่างมีรายได้ เพื่อไปทำงานที่ไม่มีรายได้และ สุ่มเสี่ยงต่อคุกตาราง และวันพรุ่งนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่อัญชลีไพรีรักษ์อาจารย์ภูวดลทองประเสริฐ หมียุทธิยงลิ้มเลิศวาที สนชัยลิ้มทองกุล ก็จะ เข้าสู่การรับฟังคำพิพากษาศาลฎีกา ที่ศาลอาญารัชดา ว่าอัญชลีและพี่น้องของเราดังที่กล่าวนามมานี้ จะรอดหรือไม่ จะรอดหรือไม่ อาตมาถามใจแฟนรายการก็อยากจะให้รอดกันทุกคนนั่นแหละเนาะ แต่การที่จะรอดหรือไม่รอดไม่ได้อยู่ที่เราอะ แต่อยู่ที่คำพิพากษาของศาลเนี่ย ถ้าพี่ปองรอดเราก็จะดีใจอะ ถ้าพี่ปองไม่รอดเราก็จะทำใจอะ พอจะเข้าใจไหมโยม คือจริงๆในแง่ของศาลตัดสินเนี่ย เราก็พร้อมที่จะยอมรับ นะขอโทษพร้อมที่จะน้อมรับ อาจจะไม่ยอมรับ แต่ที่สุดเราก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งศาล เหมือนกับคุณทักษิณเนี่ยติดคุกอยู่ณปัจจุบันนี้ อาตมาเชื่อว่าถ้าเลือกระหว่างติดคุกกับไม่ติดคุกเนี่ย ทักษิณก็เลือกไม่ติดคุกอะนะ แต่เมื่อศาลพิพากษาตัดสินมาว่า ทักษิณต้องติดคุกเนี่ยทักษิณก็เลยต้องติดคุก นี่ได้ยินข่าวแว่วๆว่า คนที่มีเงินหลายหมื่นล้านเนี่ยตอนนี้ถูกจำกัดวงเงินใช้วันละไม่เกิน500 บาท ใช้วันละไม่เกิน500 บาทและญาติ ต้องฝากเงินเข้าบัญชีของทักษิณ ในฐานะเป็นนักโทษที่เรือนจำคลองเปรมเนี่ย เดือนละ 15,000 บาท วันละไม่เกิน500 บาท สำหรับซื้อของเล็กๆน้อยๆตามเหมาะตามควร ฮะ ไม่เชื่อเหรอ ไม่เชื่อ คำว่าไม่เชื่อหมายความว่าอะไร โยมบอกไม่พอ500จะไปกินอะไรอยู่ในคุก จะไปกินอะไรในคุกข้าวก็มีกิน ดินก็มีเดิน ตะวันก็มีส่อง พี่น้องก็มีเสร็จ เนาะ เห็ดก็มีเก็บป่วยเจ็บมีคนรักษาขี้หมามีคนช่วยกวาด ผ้าขาดมีคนช่วยชุน บุญก็ช่วยกันทำเนี่ยกรรมก็ต่างคนต่างรับกันไปอ่ะ อันนี้เป็นสำนวนพ่อท่านสมณโพธิรักษ์เนาะ กรอนพาไปอ่ะไม่เกี่ยวอะไรแต่จริงๆถ้าคุณทักษิณคิดแบบเดียวกันว่าเอ๊ะแดดในคุกกับแดดนอกคุกก็เป็นแดดเดียวกันเนาะ ข้าวในคุกกับข้าวนอกคุกก็ข้าวเหมือนกัน เนาะ แล้วแม้กระทั่ง การขับถ่ายอุจจาระปัสสาวะ นอกคุกในคุกก็ขับถ่ายเหมือนกัน ลมหายใจนอกคุกในคุกก็เป็นลมหายใจเหมือนกัน เรายังมีชีวิตอยู่ท้อไปใหญ่เมื่อใจยังเต้น อันนี้ฝากเสียงถึงทักษิณด้วยกันละกันเนาะ ท้อไปใหญ่เมื่อใจยังเต้น อีกประการหนึ่ง การใช้เงินน้อยเนี่ย คุณทักษิณก็น่าจะทราบว่าจะทำให้คุณทักษิณมีสติปัญญามาก วันหนึ่งวันหนึ่งไม่ต้องคิดว่าจะไปซื้ออะไร เพราะมีเงินอยู่เพียงแค่วันละ500 บาท แม้ผู้ฟังปราศัยเบื้องหน้าอาตมาจะบอกไม่เชื่อ อะเถอะอาตมาก็เชื่อว่าโยมไม่เชื่อ <laughs> อาตมาก็เชื่อว่าโยมไม่เชื่อ ส่วนอาตมาไม่มีทั้งความเชื่อและความไม่เชื่อ อาตมาไม่คิดต่อเลยนะ อาตมาถูกสร้างมาว่าให้คิดเฉพาะที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าให้คิดเฉพาะความจริงที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้า เมื่อกี้นี้เจอนักข่าวอาวุโส ชื่อพเด็จ นามปากกาว่าพญาไม้ สอบถามว่าท่านอยู่กับข่าวมา60 ปีเนี่ย ท่านไม่เครียดบ้างหรือ ท่านบอกว่าท่านไม่เครียดหรอกเพราะว่าข่าวเป็นข่าวของคนอื่นไม่ใช่ข่าวของผมอะ ท่านก็ถือว่าเป็นเรื่องของคนอื่นไม่เกี่ยวกับเรื่องของตัวท่านเองอะ อาตมาก็รู้สึกชอบถามว่า ท่านโยมพระเดชอายุเท่าไหร่แล้ว80หรือยังท่านบอก81แล้ว ย่างเข้า82 ปี รู้สึกจะชื่อพระเดชภูริปราณหรือเปล่า นะภูริปฏิภาณใช่ไหม พญาไม้นั่นแหละ พระเดชพญาไม้ อะเถอะ เขาอาจจะเคยนำเสนอข่าวที่เป็นฝั่งตรงกันข้ามกับเราอะ ในสมัยคดีสันติอโศกเนี่ย เขาได้ยินว่าหนังสือพิมพ์ที่เขาดูแลอยู่ โจมตีสันติอโศกอยู่พอสมควรเนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโจมตีพ่อท่านสมณโพธิรักษ์เนี่ย อาตมานี่ถึงแม้จะเป็นสันติอโศกก็ตาม ใครที่โจมตีสันติอโศกเนี่ยไม่ได้แปลว่าอยู่ตรงกันข้ามกับเรานะ อาตมาถือว่าคนโจมตีเราเนี่ยเป็นคนที่หยิบยื่นวิตามินแซให้กับเราอะ ใช่ไหมเสียงเขาด่าดังซัดเลยทีเดียวอะ เพราะฉะนั้นอาตมาจึงไม่ถือว่า คนที่ว่าเราตำหนิติเตียนเราอะเป็นศัตรูเราอะ อาตมาจะมองว่าคนคนนั้นเป็นแนวร่วมในมุมกลับด้วยซ้ำไป อย่างอาตมาถูกด่าถูกว่าจากคนนั้นคนนี้เนี่ย อาตมาจะฟังไว้ในฐานะเขาคนนั้นเนี่ย เป็นคนที่ช่วยตักเตือนเราติเตียนเราจะถูกจะผิดฟังไว้ก่อน อาตมาคิดแบบนี้เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกแต่ประการใด เมื่อสักครู่นี้เจอพญาไม้ก็ทักทายโอภาปราศัยเขาก็ดูจะดีใจมากเลยที่เราทักทายโอภาปราศัยกับเขา ดูแสดงความสุขความสดชื่น โดยประการทั้งปวงอย่างอัญชลีเนี่ย เธอเป็นคนที่มีท่าทีอันเป็นบวกกับสันติอโศกมาก ไปร่วมงานกับอโศกอยู่บ่อยครั้ง อาตมาไม่แน่ใจว่าวันพรุ่งนี้เนี่ย ถ้าจะนิมนต์ท่านจันทร์ไปร่วมรับฟังคำพิพากษาคดีศาลฎีกาที่ศาลอาญารัชดาเนี่ย ท่านจันทร์จะไปหรือเปล่าเดี๋ยวจะนิมนต์ท่านก่อน นะเดี๋ยวจะนิมนต์ท่านไปก่อนเพราะว่าถ้าศาลตัดสินว่าอัญชลีไม่รอดอาตมาก็จะได้ส่งอัญชลีเข้าคุกนะ <laughs> ใช่ไหม จะได้ส่งยุทธิยงลิ้มเลิศวาทีเข้าคุกจะได้ส่งอาจารย์ภูวดลทองประเสริฐเข้าคุก จะได้ส่งสนชัยลิ้มทองกุลเข้าคุก เห็นทีว่าเดี๋ยวอาตมาเป็นผู้นิมนต์ท่านจันเองอะ ท่านนิมนต์ อาตมาถ้าอาตมาเป็นคนนิมนต์เองอะท่านจันเห็นทีจะไม่ปฏิเสธเนาะ เพราะว่าปกติท่านก็จะเชื่อฟังอาตมาอยู่เสมอๆมนุษย์เราเวลาเจอเรื่องราวเจออะไรก็แล้วแต่ที่เป็น ความทุกข์เนี่ย เราก็จะต้องเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ซึ่งกันและกันเนาะ ถ้าเพื่อนของเราพี่น้องของเรารอด เราก็ได้ร่วมยินดีกับพี่น้องของเราด้วย ถ้าเพื่อนของเราพี่น้องของเราไม่รอด เราก็จะร่วมให้กำลังใจเพื่อนของเราพี่น้องของเราด้วย รู้สึกศาลอาญาที่ว่านี้ ดูจะเป็นศาลอาญาที่รัชดา ระหว่างเส้นทางพระรามเก้าไปลาดพร้าวถูกต้องไหม นั่นแหละ รถไฟฟ้าเนาะ อาเถอะก็ไปไม่ยากแต่ประการใด ข้อสำคัญก็คือว่า เราได้ร่วมส่งกำลังใจ คุณอัญชลีเนี่ยแม้แต่ไพรียังรักเลย คือหมายความว่าไพรีแปลว่าศัตรู แม้แต่ศัตรูยังรักเลย คนธรรมดาที่เป็นมิตรสนิทชิดเชื้อกันทำไมจะไม่รักแต่ทำไมอยากจะฝากบอกเป็นธรรมะอยู่นิดนึง คนดังจำนวนมากมีสภาพเหมือนดวงจันทร์นะ จะสวยมากเมื่ออยู่ไกลๆอ่ะ พี่น้องจำไว้ด้วยนะ คนดังเนี่ยส่วนมากเป็นเหมือนดวงจันทร์ จะสวยจะงามมากเมื่ออยู่ไกลๆ ถ้าไปอยู่ใกล้ๆเนี่ยอาจจะเต็มไปด้วยหลุมอุกาบาต และอุณหภูมิแปรปรวนมาก โยมทราบไหมดวงจันทร์อุณหภูมิต่างกันขนาดไหนในเวลากลางคืนกับกลางวัน